สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านและสวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ พบกับครูนามในรายวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะในวันนี้นะคะ เรานะคะจะยังอยู่ในเรื่องราวของคำ ภาษาถิ่นเหมือนเดิมเนาะในวันนี้เนาะเราจะอยู่ในหมวดของภาษาถิ่นใต้นั่นเองนะคะ คราวที่แล้วนะคะที่คุณนำได้นะคะ แนะนำไปนะคะ จะเป็นเรื่องราวของพื้นฐานภาษาถิ่นใต้เนาะ โดยในวันนี้เนาะจะเป็นตอนที่ 2 ของเรื่องราวภาษาถิ่นใต้แล้วนะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะ เราจะเริ่มเข้าสู่หมวดของคำศัพท์กันแล้วนะคะ โดยในวันนี้เนาะเราจะมาเริ่มกันที่หมวดของครอบครัวกันก่อนเลยนะคะ มาดูซิว่า ทางภาษาใต้เนี่ยนะคะเขาจะมีคำเรียกขานครอบครัวเนี่ย เหมือนหรือแตกต่างจากภูมิภาคอื่นๆอย่างไร ถ้าเหมือนเนี่ยเหมือนยังไง ถ้าแตกต่างแตกต่างอย่างไรเนาะเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยจ้า มาเริ่มที่2คำแรกกันก่อนเลยนะคะ นั่นคือพ่อและแม่นะคะ โดยในภาษาถิ่นใต้นะคะ จะเรียกออกเนาะเป็น2คำเนาะทั้งสองคำนี้นะคะ ออกเป็น2แบบเนาะ โดยจะแตกต่างกันไปตามแต่ละภูมิภาคนะคะ อย่างคำว่าพ่อเนาะนะคะ บางพื้นที่ก็จะเรียกปะนะคะ หรือในบางที่ก็เรียกพ่อนะคะ แต่เป็นอาจจะเป็นการเพี้ยนเสียงไปเนาะ เหมือนกับคำว่าแม่ค่ะ แม่เนาะในภาษาใต้บางครั้งก็เรียกมะนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดมาเป็น บางพื้นที่เนี่ยก็เรียกแม่นะคะ ซึ่งจะมีความแตกต่างกันไปเนาะตามแต่ละพื้นที่นะคะแต่ละพื้นที่เนี่ยก็จะมีการเรียกขานที่ไม่เหมือนกันเนาะถึงจะบอกว่าเป็นภูมิภาคใต้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าภาษาถิ่นเนี่ยก็ยังมีแตกสาขาแยกย่อยออกไปอีกเนาะมีการใช้ที่ทั้งเหมือนและแตกต่างกันนะคะ ต่อมาค่ะเป็นพี่ชายนะคะ พี่ชายถ้าภาษาใต้จะเรียกว่าพี่บ่าวนะคะ คำว่าบ่าวตัวนี้ก็หมายถึงผู้ชายนั่นแหละเนาะ พอเอาคำว่าพี่ไปใส่ปุ๊บก็หมายเป็นพี่ที่เป็นผู้ชายก็คือพี่ชายนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ พี่สาวนะคะ พี่สาวเนี่ยก็จะใช้เหมือนกับภาษากลางเลยเนาะแค่จะเพี้ยนสำเนียงไปอาจเป็นพี่สาว ก็แล้วแต่แต่ละสำเนียงเนาะ ครูอาร์มอาจจะพูดไม่เหมือนกับที่คนใต้เขาพูดกันนะคะ ก็คือเขาจะใช้เหมือนภาษากลางนี่แหละ เพียงแค่เป็นสำเนียงทางภาคใต้คือสำเนียงทองแดงที่เราได้พูดถึงเมื่อคลิปวิดีโอที่แล้วนะจ๊ะ ถ้าเป็นน้องชายล่ะ น้องชายเขาเรียกว่าน้องบ่าวนะคะ น้องบ่าวก็เหมือนกับพี่ชายนั่นแหละก็คือคำว่าบ่าวเนี่ยแทนตัวของผู้ชาย น้องผู้ชายก็คือน้องบ่าวนั่นเองนะคะ แต่คราวนี้เนาะ เมื่อเป็นน้องสาวเนี่ยเขาจะไม่เรียกว่าน้องสาวแล้วนะเขาจะเปลี่ยนคำอื่นแล้ว เป็นน้องหนุ่ยนะคะน้องหนุ่ยหรือน้องนุ้ยนะคะ ที่ เราอาจจะเคยได้ยินเนาะจากบทเพลงจาก ละคร ที่เวลาเขาเรียกกันนะคะ จะเป็นภาษาถิ่นใต้นะคะ ก็จะเป็นภาษาว่าหนองนุ้ยนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือคำที่ใช้เรียกขานเนาะ ไว้เป็นคุณพ่อคุณแม่พี่ชายน้องสาวพี่สาวน้องชายเนาะก็จะเป็นคำประมาณนี้บางคำก็เหมือนภาคกลาง บางคำก็แตกต่างออกไปเลยนะคะ คราวนี้เรามาดูในหมวดเครือญาติที่ระดับสูงขึ้นมาอีกบ้างเนาะนะคะ ถ้าเป็นคุณปู่คุณตานะคะ เขาจะใช้คำว่าโต๊ะชายนะคะ โต๊ะตัวนี้ไม่ได้หมายถึงที่วางของเป็นสิ่งของนะ โต๊ะตัวนี้นะคะ มันแทนเหมือนกับคำว่าผู้เฒ่านะคะ เหมือนกับจะเป็นก็ว่าเป็นผู้เฒ่าผู้หญิงผู้เฒ่าผู้ชายอย่างเงี้ยเนาะ ถ้าเป็นผู้เฒ่าผู้ชายก็คือคุณปู่คุณตาใช่ไหมเขาก็เรียกว่าโต๊ะชาย ถ้าเป็นผู้เฒ่าผู้หญิงนะคะเขาก็ แทน คุณย่าคุณยายก็เป็นโต๊ะหญิงนะคะ อาจจะมีการเพี้ยนเสียงกันเป็นโต๊ะชายโต๊ะหญิงอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ซึ่งคุณก็อาจจะไม่สามารถพูดได้ชัดเจนเหมือนทางเขาเนาะต่อมาถ้าเป็นคุณทวดนะคะเขาเรียกว่าแหนนะคะ ออกเสียงแหนเหมือนกับว่าจะ พืชน้ำมาแหละนะคะแหนเลย แต่บางพื้นที่ก็อาจจะมีสำเนียงที่ สูงบ้างต่ำบ้าง แต่ละพื้นที่ก็จะใช้เหมือนกันเนาะแต่ว่าเอาเป็นกลางๆแล้วกันนะคะ ถ้าเป็นคุณทวดนะคะเขาเรียกว่าแหนนะจ๊ะ คราวนี้มาดูอีกนะคะ คราวนี้เนี่ยอันนี้คือความแตกต่างแล้วนะคะ ระหว่างภาษาถิ่นใต้กับภาษาถิ่นอื่นๆเนาะอย่างที่คุณน้องได้บอกไปนะคะ ถ้าเป็นคุณลุงนะคะ ในภาษาถิ่นเหนือภาษาถิ่นอีสานก็ยังใช้คำว่าลุงอยู่อาจจะมีคำสร้อยบ้างนะคะ แต่ถ้าเป็นภาษาถิ่นใต้เนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนไปเลยเนาะเป็นคำว่าหวานะคะ อันนี้หวานะครับแปลว่าคุณลุงนะคะ ในภาษาถิ่นใต้เนาะส่วนคำว่าอานะคะ อันนี้ก็จะเปลี่ยนใหม่เนาะไม่เหมือนกับเหนือกับอีสานแล้วนะคะ ก็คือจะเปลี่ยนเป็นคำใหม่เลยก็คือคำว่าสูนะคะ แต่ในบางพื้นที่เนาะบางพื้นที่ใช้คำว่างะนะคะ งองูประอะนะคะงะ ซึ่งเป็น คำเรียกเฉพาะถิ่นนะคะ ก็ แต่ละพื้นที่นะคะ ก็จะมีคำเรียกขานที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ส่วนป้ากับน้านะคะ จะใช้เหมือนภาษากลางเลยนะคะ แค่เปลี่ยนสำเนียงในการเรียกขานไปนะคะ ก็คืออาจจะเป็นสำเนียงที่ เฉพาะ ของแต่ละถิ่นอีกนั่นแหละนะคะ ก็คือจะตอบไม่ได้หรอกว่าจะมีความสูงความต่ำกว่าภาษากลางยังไงนะคะเพราะเป็นภาษาถิ่นเนาะเราไม่สามารถไปชี้ชัดได้ว่าต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้เนาะนะคะ คราวนี้นะคะ วันนี้เนาะจบการสอนในเรื่องราวของภาษาถิ่นไปแล้วนะคะภาษาถิ่นใต้ในวันนี้เนาะหมวดครอบครัวนะคะ แต่ทว่า ในเรื่องราวของภาษาถิ่นใต้เนี่ยเรายังไม่จบลงเท่านี้นะคะ เรายังจะมีต่ออีกเนาะถ้านักเรียนคนไหนที่จะดูหมวดของภาษาเหนือกับภาษาอีสานไปแล้วเนี่ยนะคะ ก็จะเริ่มรู้แล้วว่าในบทต่อไปนะคะคุณนำจะสอนคำ ในหมวดหมู่ของอะไรนะคะ แต่ก็จะลืมนะคะจะ ติดตามครูนำในคลิปต่อๆไปด้วยเนาะ จะนำความรู้นะคะในเรื่องวิชาภาษาไทยเนี่ยมานำเสนอนักเรียนอยู่เรื่อยๆนะจ๊ะฝากด้วยนะคะยังไงก็ขอติดตามครูนำนิดนึงเนาะนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูนำก็ขออนุญาตกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ เพี้ยนเป็นภาษาอีสานเลยอ่ะ